เราเริ่มเตรียมปลากันก่อนนะครับ ปลาซาบะที่ผมซื้อมาจะเป็นแบบนี้นะครับ จะเป็นปลาซาบะแช่แข็งนะ เวลาเราละลายก็คือออกมาละลายไว้ในตู้ชิลนะครับ ขั้นตอนต่อไปครับ เราจะมาทำการลวกผักกันนะครับ เราจะต้องเตรียมน้ำเย็นรอไว้เลยนะครับ เพื่อน็อกผักนะ เราก็จะต้มเป็นเวลาประมาณ 3 นาทีครับ ครบเวลาต้มก็ตักขึ้นเลยนะครับ มาน็อกน้ำเย็นทันทีเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาต้มน้ำปลาโอก่อนนะครับ ผมใส่น้ำเข้าไป ตามด้วยปลาโอแห้งนะครับ เดี๋ยวเราจะต้มประมาณสัก 2-3 นาทีนะครับ ตอนนี้ครบ 2 นาทีแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเทเอาเฉพาะน้ำนะครับ เดี๋ยวเราเตรียมทำซอสเลยนะครับ ผมก็ใส่น้ำมันพืชลงไปครับ เดี๋ยวรอกระทะร้อนนิดนึง จากนั้นนะครับผมก็ใส่ขิงแก่ลงไปครับ เดี๋ยวเราจะทำการผัดขิงแก่นะครับ ให้หอมให้น้ำมันขิงออกมานะครับ ตอนนี้นะครับขิงหอมแล้วนะครับ ผมก็ใส่น้ำซุปปลาโอลงไปเลยครับ ตามด้วยโชยุ มิรินครับ แล้วก็น้ำตาลทราย เดี๋ยวเราจะเคี่ยวให้น้ำตาลละลายก่อนนะครับ ตอนนี้น้ำตาลทรายละลายแล้วนะครับ ผมก็จะเอาปลาลงเลยนะครับ โดยที่เราจะเอาด้านหนังลงก่อนนะ เราก็จะเคี่ยวไฟกลางนะครับไปเรื่อยๆจนน้ำงวดเลยนะครับ ตอนนี้นะครับผมต้มมาประมาณ3 นาทีนะครับนิดๆนะครับเดี๋ยวเราทำการพลิกปลาก่อนนะ โอ้สวยงาม เราจะใช้ไฟกลางนะครับในการ ต้มปลาซาบะของเรานะครับ เดี๋ยวเราจะพลิกอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในขั้นตอนนี้นะครับผมจะทำการเทซอสออกส่วนหนึ่งนะครับ ในขั้นตอนนี้เราก็จะเริ่มเคี่ยวนะครับเพื่อให้น้ำซอสนะครับ มีความงวดนะครับแล้วก็เคลือบในตัวปลาเพราะว่าตอนนี้เนื้อปลาของเราสุกแล้วนะครับ ไฟที่ใช้จะใช้เป็นไฟกลางค่อนข้างอ่อนนะครับเราจะค่อยๆเคี่ยวไปเรื่อยๆจนซอสแห้งเลยนะ ตอนนี้นะครับใช้ได้แล้วปลาสุกแล้วนะครับน้ำงวดแล้วเดี๋ยวเราเตรียมตักเสิร์ฟเลยครับ ผมก็ตักข้าวมาแล้วนะครับวันนี้นะครับผมใช้กล่องนะ ของ Star Product รหัส 4575P นะครับตัวนี้เป็นกล่องฟอยล์ เราก็ใส่ซอสไปเผื่อลูกค้าต้องการที่จะเพิ่มนะครับ เราก็จะมีในส่วนของขิงดองอันนี้เราก็จะใส่ในทุกๆกล่องเลย ขิงดองนี่มีขายนะครับ เป็นขิงดองสำเร็จอยู่แล้วนะ หาซื้อได้ตามซูเปอร์เลย จากนั้นนะครับก็ตกแต่งนะครับ ด้วยผักผมก็จะใช้เป็นบรอกโคลีที่เราลวกไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับ แล้วก็แครอท วางทับไปเลย ก็จะมีในส่วนของ หน่อไม้ฝรั่งนะครับ แล้วเราก็วางซาบะของเรานะครับลงไป เสร็จแล้วเราก็โรยด้วยงาขาวนะครับเป็นงาขาวคั่วนะครับ ปิดฝานะครับเราก็บีบขอบด้านข้างเข้ามานะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับข้าวหน้าปลาซาบะนะครับ ก็จะมีขิงดองด้วยนะครับเวลาทานคู่กันเนี่ยมันจะเข้ากันมากเลย เอาขิงดองด้วย อร่อยเลย ในส่วนของตัวปลาซาบะนะครับซอสของเราเนี่ยจะมีรสชาติหวานนำนะครับตัวขิงตัวนี้มันจะมีรสชาติเค็มเวลาทานคู่กันเนี่ยรสชาติจะตัดกันกำลังดีนะครับแต่อย่าใส่ขิงเยอะนะครับเค็มมากเลยนะครับ ไปดูต้นทุนกันดีกว่าว่าถ้าเกิดสมมติผมทำขายเป็นกล่องแบบนี้ต้นทุนต่อกล่องเท่าไหร่แล้วเราจะขายเท่าไหร่ดีครับ อันนี้เหมาะสำหรับรับออเดอร์ในหมู่บ้านด้วยนะ หลังจากที่ดูวิธีการทำข้าวหน้าปลาซาบะแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูต้นทุนกันนิดนึงนะครับปลาซาบะที่ผมซื้อมาจะเป็นปลาซาบะที่แช่แข็งนะครับแล้วก็จะมีข้าวเนี่ยอันนี้คือข้าวสารที่ใช้เนี่ยเวลาหุงมาเนี่ย315 กรัมหุงมาแล้วเนี่ยจะได้ประมาณ750 กรัมนะครับจะมีปลาโอแห้งนะครับที่เรานำมาต้มเป็นน้ำซุปปลาโอนะครับหรือน้ำสต๊อกปลาโอแล้วก็แพคเกจจิ้งเราเนี่ยก็จะมีกระปุกน้ำจิ้ม1ออนซ์นะครับแล้วก็มีถาดฟอยล์ Star Product รหัส 4575P นะครับวัตถุดิบทุกตัวผมจะใส่ค่ายิวไปให้นะครับค่ายิวคือปริมาณวัตถุดิบจริงที่เราสามารถนำมาใช้ได้ ผมมีค่าเผื่ออื่นๆให้อีก 10% นะครับค่าเผื่ออื่นๆจะประกอบไปด้วยค่าน้ำค่าไฟค่าแก๊ส ค่าจีปาถะค่าบรรจุภัณฑ์หรือค่าอื่นๆที่เราไม่ได้ใส่หรือลืมใส่ไว้ในตารางด้านบนนี้นะครับจะเป็น 10% ของต้นทุนที่ใช้ไปสูตรนี้นะครับทำได้ทั้งหมด4กล่องนะครับต้นทุนต่อกล่องอยู่ที่ 42 บาท 92 สตางค์ มาดูราคาขายนะครับสมมุติว่าต้องการให้ต้นทุนอยู่ที่ 50% ของราคาขายราคาที่เหมาะสมต่อการขายจะอยู่ที่ 85 บาท 83 สตางค์ สมมุติว่าผมขาย 85 บาทผมก็จะได้กำไร 42 บาท 8 สตางค์นะครับ ก็สำหรับเมนูนี้นะครับเป็นเมนูที่หน้าตาน่ากินมากๆเลยนะครับวิธีการทำก็ไม่ยากด้วยนะครับก็ลองนำสูตรนี้นะครับไปฝึกซ้อมมือดูนะครับสามารถรับออเดอร์ในหมู่บ้านได้นะครับ